กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเราวันนี้นะสวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่ในการสุมดวงอีกแล้ว EP ที่ 3 แล้วนะคะ ที่เป็นการสุ่ม เย่โคตรแย่ วันนี้เราก็ได้ทำการโหลดเกม VR แล้วนะคะ อันนี้เรามาเล่นกันเถอะ <laughs> เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังอย่าท้ายคลิป โอเค อันดิสยินดีด้วย ยินดีด้วยนะไอ ขอไม่พูดถึงแล้วกันขี้เกียจพูดเจ็บคอ โอเค โอเคคนต่อไป คนต่อไปจะใครเอ่ยนะ ดีใจด้วย ดีใจด้วย อันดับที่3เค ก็เดี๋ยวเราก็พูดระหว่างที่เราก็ทำไปดูด้วยแล้วกัน พวกคุณก็ยินดีไปด้วยกันนะ เราได้โหลดเกมที่มันเรียกว่าเกม VR เข้ามาในโทรศัพท์เราแล้ว เราสามารถเล่นเกมในนั้นได้ ตอนนี้เราก็ว่างแล้วก็คิดว่าจะเอาไปทำคลิปด้วย ก็นะ มันว่างจริงๆอ่ะ มันไม่มีอะไรทำเลยก็หาอะไรโหลด พอไปดูมันอัปเดตใหม่ โคตรดี แล้วหากใครอยากจะเข้าไปเล่นกับเราในนั้นด้วยกันแล้วก็เราจะส่งลิงก์ไม่ได้ว่ะ โอเค มันดูค่อนข้างจะมึนๆหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่และเสียงเรามันก็โอเค ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เราก็คิดว่าจะเปิดเพลงฟังซะหน่อย ตอนนี้เปิดคอมแล้วเปิดทั้งโทรศัพท์เลย ทำไมเราไม่เปลืองแบตเตอรี่หรอ เพราะว่าเราชาร์จไปทำไปไง เยอะ แล้วก็ทุกวันนี้เราไม่มีอะไรมาก นอกจากทำ EP ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็อัปโหลดคลิปวิดีโอใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะจบสิ้นอ่ะ ก็นะ ยังไม่ได้ทำรูปภาพใหม่แล้วมีงานค้างเยอะด้วย งานอะไรรู้ไหม การบ้านโคตรค้างเลย แต่มันยังไงก็เป็นสิ่งที่ต้องทำอะนะ แล้วทำไมฉันมีเวลาว่างมาทำอะไรแบบนี้ แค่ไม่อยากให้ทุกคนเหงาก็ทำเถอะนะ ก็มันไม่มีอะไรมาก ถ่ายคลิปไปมา เดินไปทั่ว ทั่วมิติ AU Universe ต่างๆ มันก็ไม่แปลกอะ เปิดคอมพิวเตอร์ เปิดคลิปวิดีโอดูแล้ว ไอ้ที่พวกคุณก็คงจะเคยเห็นไอ้เนี่ยคลิปวิดีโอผัวเมียทะเลาะกันอะ ใช่ปะ พวกคุณเคยเจอแล้ว คลิปเราก็แบบทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ ก็คือเราก็เป็นช่องยูทูบเบอร์ เฮ้ยไม่ใช่สิ ไม่เกี่ยวเป็นยูทูบเบอร์ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 59 คนแล้ว ดีใจจังเลยที่มีผู้ติดตาม 59 คน ลัคกี้ ดีจัง ถ้าหากเราได้ถึง 100 ซับอะ เราจะไม่มีอะไรมากหรอก เราทำอะไรไม่เป็นอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะทำอะไรไม่ได้เรื่องเหมือนเดิม รู้ไหม ทำไมเราบอกว่าทำอะไรไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม ก็เพราะว่าเรามันห่วยแตก เรามันห่วยแตกตลอดอยู่แล้ว ไม่แปลกที่ว่าเราจะไม่ห่วยแตก ตอนนี้ไม่รู้ว่าแม่เขาจะรำคาญไหมที่เสียงมันจะดังมาก เราน่าจะลดเสียงซะหน่อยเพราะว่ามันดังเกินไป เราก็ไม่ไหว ขอแป๊บอนุญาตนะ โอ้ย มันดังเกิน คือเราก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากก็ทำเล่นเกมเบื่อๆ ทำอะไรก็เบื่อเบื่อไปหมด มันไม่มีอะไรให้ทำอ่ะ มีแต่ดูคลิปวิดีโอของคนอื่นแล้วก็ทำการบ้าน และโคตรแย่ที่สุดที่ฉันเคยเจอ ก็คือ เราทำอะไรไม่ได้รู้เรื่องเลยก็มันไม่ได้วาดรูป แล้วงวดนี้เราไม่ค่อยได้วาดรูปด้วย เสียดายอ่ะ มันไม่ค่อยได้วาดรูปเพราะว่า มันนานไปหน่อยอ่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้วาดรูปแล้วตอนเนี้ย คือเบื่อวาดแล้วอะ วาดมาตลอดหลายปี ก็เหนื่อยอ่ะ มันก็เบื่อ การเบื่อ อารมณ์เบื่อนี่แหละที่ทำให้เราเปลี่ยนไป ทุกคนก็เปลี่ยนกันได้ปะ แต่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนบางคนได้ก็ตามเหอะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปยุ่งกับใครเขาใช่ป่ะ มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรไปยุ่ง นั่นเป็นชีวิตเขา แล้วเราก็มีชีวิตของเรา มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย มันไม่มีอะไรมากอะ ก็นอกจากมันมีหยดน้ำตาหยดหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างแย่ลง และคิดว่าจะทำเพลงอะไรบางอย่างไม่รู้นะ แต่ว่าขอไม่ตอบแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะตอบให้รู้ ให้หายใจขึ้นทานเอาความฝันที่เธอนั้นที่เจอไป ฉันก็คงสู้ ฉันก็คงรู้ เธอคงจะเข้าใจ การต่อสู้มากมายที่เจอผ่านมา ทุกอย่างหมดยุติธรรมมันจะเป็นอย่างไร ท้องฟ้าอันสดใส ดอกไม้ผลิบาน แบบนี้นี่แหละที่เรียกว่า Undertale the Color Fixer หากวันนี้ฉันได้ตาหากวันนี้ฉันไม่ยืนอยู่ตรงนี้ ฉันมันจะเกิดอะไรขึ้น มันทุกอย่างอาจจะแย่ลงก็ได้ ใครจะรู้ ใช่รู้ฉันไหม Hollywood yeah อันนี้เราคิดเพลงเอาเองนะ เราไม่รู้เรื่อง มันไม่มีลิขสิทธิ์เพลง อันนี้เราคิดเอง เธอก็คงเดินทางไปทั่วโลกที่กว้างใหญ่ มันกว้างใหญ่จริงๆ อ๋อแล้วหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของอีพีด้วยนะคะ บ๊ายบาย